สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่เวทีนิวส์กับข่าวสารความจริงในแบบเดียวกับที่ทั่วโลกได้รับรู้ แต่ในประเทศของเรายังไม่รู้ วันนี้สถานการณ์จะเป็นอย่างไรนั้น เดี๋ยวผมจะอัปเดตให้ฟังครับ
สนับสนุนการนำเสนอความจริงโดย โปรไวต้า
อุดมไปด้วยวิตามิน B3 B5 B6 โปรไบโอติก แลคโตบาซิลลัส พาราคาเซอิ
ก่อนหน้านี้เราได้รายงานเกี่ยวกับสภาผู้แทนราษฎรแห่งสหรัฐอเมริกา ที่ได้มีอาการกล่าวตำหนิประธานาธิบดีไบเดนของตนเอง และได้มีการระงับการขนส่งยุทโธปกรณ์ไปยังเอล โดยผ่านมติกฎหมายที่พยายามบังคับให้มีการถ่ายโอนยุทโธปกรณ์เหล่านั้นให้ได้พรรครีพับลิกันได้มีการกล่าวว่าประธานาธิบดีของตนเองนั้นไม่เคยมีคำพูดใดๆ ที่จะตำหนิเอลที่พวกเขาได้ใช้วัตถุเพื่อการโจมตีเหล่านี้ที่ผลิตโดยสหรัฐอย่างไรก็ตาม ระหว่างการทำการรุกรานกับกาซาเขาบอกว่าเราหงุดหงิดเหลือเกิน มิตแมคคอนเนลผู้นำเสียงข้างน้อยในวุฒิสภาได้กล่าวครับ และในอดีตสหรัฐได้มีการส่งวัตถุเพื่อการโจมตีจำนวนมหาศาลไปยังเอลและเร่งการขนส่งเหล่านั้นให้เร็วขึ้นไปอีก หลังเหตุการณ์ลวงโลกที่เอลได้ใช้เฮลิคอปเตอร์โจมตีกลุ่มผู้ร่วมงานเทศกาลดนตรี และป้ายสีว่าเป็นผลงานของกลุ่มปกป้องดินแดน เพื่อเป็นข้ออ้างในการปฏิบัติการอันโฉดทรามที่เริ่มต้นตั้งแต่วันที่ 7 ตุลาคม ความกลัวของฉันก็คือรัฐบาลของเราและเราในฐานะพลเมืองและผู้เสียภาษี เราจะมีส่วนเกี่ยวข้องในการดับชีพหมู่สสอิลฮานโอมา สมาชิกพรรคเดโมแครตในรัฐมินนิโซตาได้กล่าวไว้ นอกจากนั้นยังพบอีกว่าเอลมุ่งเป้าการโจมตีโรงเรียนและสถานพยาบาลที่สร้างโดยหน่วยงานของสหประชาชาติ โดยอัลยาซีราได้มีการรายงานวันนี้ครับว่า หน่วยติดตามสิทธิมนุษยชนแห่งยูโรเมดิเตอร์เรเนียนได้มีการกล่าวว่ากองกำลังของเอลนั้นมีการจงใจทำลายโรงเรียนและสิ่งอำนวยความสะดวกทางการแพทย์เพิ่มเติมในระหว่างการบุกรุกพื้นที่ย่านเมืองกาซาและจาบาเลียทางตอนเหนือของกาซาโดยเครื่องบินรบของเอลได้มีการพุ่งเป้าไปที่คลินิก 4 ชั้นที่ดำเนินการโดยอันวาซึ่งเป็นหน่วยงานผู้ลี้ภัยชาวปาเลสของสหประชาชาติ ซึ่งสรุปได้ว่าเอลได้มีการวางแผนอย่างเป็นระบบเพื่อเสริมกำลังโจมตีพลเรือน และยังได้โจมตีใส่โรงเรียนซึ่งสร้างโดยอันวาจำนวน 6 แห่งในจาบาเลียตามการระบุของกลุ่มสิทธิมนุษยชน โดยกล่าวว่าในส่วนหนึ่งของการรุกรานทางการทหารในกาซาซึ่งดำเนินการมาเกือบ 8 เดือนกองทัพเอลได้ทำงานอย่างเป็นระบบเพื่อเสริมสร้างวัตถุกำลังพล สรุปได้ว่าในส่วนหนึ่งของการรุกรานทางการทหารในกาซานั้น มีการวางแผนในการโจมตีโรงพยาบาลโรงเรียน และสถานศึกษาอื่นๆ และเปลี่ยนเป็นฐานทัพทหารของเอลซึ่งถือเป็นการละเมิดกฎหมายระหว่างประเทศอย่างชัดเจน และละเมิดอนุสัญญาว่าด้วยการทหารปฏิบัติการรุกรานที่รุนแรงครับ นอกจากนั้นอัลยาซีราได้มีการรายงานเกี่ยวกับโครงการอาหารโลกหรือ WFP ซึ่งเมื่อวันที่ 11 พฤษภาคมที่ผ่านมา เอลได้มีการบังคับให้ระงับปฏิบัติการการช่วยเหลือในเมืองราฟา นี่คือการรุกรานเมืองทางตอนใต้ได้ก่อเกิดขึ้นบนความพ่ายแพ้อีกครั้ง นั่นคือภัยคุกคามจากภาวะอดอยากในกาซาไม่เคยมีปรากฏครั้งใหญ่แบบนี้เช่นนี้มาก่อน รายงานยังมีการระบุพร้อมเสริมว่าอัตราการขาดสารอาหารเฉียบพลันในเยาวชนอายุต่ำกว่า 2 ปีกำลังเพิ่มสูงขึ้นครับ และยังกล่าวอีกว่าเราได้เห็นผลกระทบในการปิดจุดผ่านแดนยืดเยื้อในกาซาทางตอนเหนือ และแม้ว่าล่าสุดเหมือนจะมีการปรับปรุงให้มีการเข้าถึงเพื่อช่วยเหลือบรรเทาความอดอยากที่นั่น แต่ขณะนี้เรายังกังวลอย่างยิ่งเกี่ยวกับชะตากรรมของคนหลายแสนคนในภาคใต้ หากมีการรุกรานแบบเต็มรูปแบบการปิดจุดผ่านแดนก็ยังดำเนินต่อไป อย่าเพิ่งเบื่อกับข่าวเหล่านี้ เพราะเอลยังไม่เบื่อในการโจมตีและปฏิบัติการอันโฉดทรามที่ทำลายชีพผู้บริสุทธิ์ เรายังเหลืออีกล้านกว่าชีวิตที่หลังชนฝาถูกต้อนจนไม่เหลือที่จะไปอีกแล้ว อัปเดตข่าวสารความจริงทุกวันได้ที่ WAYTNEWS กดไลค์กดแชร์กดติดตาม หรือจะดาวน์โหลดเพื่อนำไปแชร์ต่อในทุกแพลตฟอร์มทำได้ เพราะเราเชื่อว่าความจริงไม่มีลิขสิทธิ์ที่นี่ WAYTNEWS ครับ
โปรไวต้าขอยืนเคียงข้างและสนับสนุนคนที่พูดความจริงเพื่อคนไทยทุกคน โปรไวต้าดื่มทุกวันดีทุกวัน